ต้อนรับศึกฟุตบอลโลก 2022 กับอัปเดตใหม่มาพร้อมนักเตะทีมชาติในดวงใจ เกมสมจริงยิ่งขึ้น กับความสนุกเพิ่มขึ้นอีกระดับที่ FIFA Online 4 เท่านั้น โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียมช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีทล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ Inbox Page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดยังคงเข้มข้น แต่ในเมื่อเราเชียร์แมนยูไนเต็ดเชียร์สโมสร และนักเตะคนอื่นด้วย ก็จะนำเสนอเนื้อหาอื่นไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ 16 พฤศจิกายนท่านไหนลุ้นสลากกินแบ่งขอให้เฮงๆถูกรางวัล รับทรัพย์ตอนกลางเดือนนะครับ อยู่เคียงข้างยูไนเต็ดและทุกคนในทีมกันต่อเพื่อความสำเร็จในระยะยาว หากชื่นชอบวิดีโอของเราฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 3 นักเตะผีแดงผู้เข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรเดือนพฤศจิกายนนี้ สโมสรได้ประกาศออกมาแล้ว มีอเลฮันโด กานาโช ดาบิด เดคา และคาเซมิโร่ครับ เปิดให้แฟนๆได้เข้าไปโหวตที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรรวมถึงแอปพลิเคชัน อเลฮันโด กานาโชลงเล่นไปทั้งหมด 4 เกมในเดือนนี้ครับ เป็นตัวจริง 2 นัด และตัวสำรอง 2 นัด นับว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเด็กหนุ่มอนาคตไกล ทำไป 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์และยังคว้า Man of the Match ได้ถึง 3 เกม คนต่อมาได้แก่นายทวารจอมเก๋าอย่างดาบิด เดคาที่ซีซั่นนี้โชว์ฟอร์มได้โดดเด่น ลงไป 3 นัดในเดือนนี้และเก็บคลีนชีทได้ 1 เกม หลายต่อหลายครั้งเขาช่วยทีมรอดจากการเสียประตูมาได้และเก็บแต้มสำคัญครับ โดยเฉพาะเกมล่าสุดกับฟูลแลม และคนสุดท้ายได้แก่พี่ใหญ่จอมเก๋าคาเซมิโร่ซึ่งเจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับยูไนเต็ดเดือนนี้ไป 3 เกม และเป็นตัวสำรองอีก 1 เกม แม้จะทำประตูไม่ได้ แต่หน้าที่การช่วยตรงกลางทั้งเกมรุกและเกมรับ เข้าสกัดบอล พร้อมทั้งเติมขึ้นไปช่วยน้องๆ เล่นร่วมกับคริสเตียน เอริคเซ่นได้อย่างยอดเยี่ยม คาเซมิโร่เพิ่งจะคว้ารางวัลนี้ไปเมื่อเดือนตุลาคม ต้องรอดูว่าเขาจะเอาชนะใจแฟนๆได้อีกครั้งหรือไม่พลพรรคผีแดงเลือกใครเป็นนักเตะที่ได้รางวัลในเดือนพฤศจิกายนร่วมแสดงความเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ครับ ต่อกันที่ Talk Sport สื่อที่ตกลงมาอยู่ tier 3 ตอนนี้ รายงานว่ายูไนเต็ดพร้อมจะต่อสู้กับอาร์เซนอลเพื่อแย่งชิงลายเซ็นนักเตะชัคตาร์โดเนตอย่างมิไคโลมูดริกในตลาดที่กำลังจะมาถึง ดาวเตะวัย 21 ปีได้รับความสนใจจากบรรดาทีมชั้นนำในยุโรป อันเนื่องมาจากผลงานที่แพรวๆของเจ้าตัวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ อาร์เซนอลได้มีการพูดคุยเบื้องต้นไปแล้ว แต่การเจรจาหยุดชะงักลง เพราะทีมดังจากยูเครนตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 30 ล้านปอนด์ เขาลงเล่นไป 10 นัด และทำได้ 5 ประตูในซีซั่นนี้ยูไนเต็ดกลายเป็นหนึ่งทีมที่เบนความสนใจมาที่มูดริกด้วยเช่นกัน ส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มและพัฒนาการของเจ้าตัวอยู่เป็นระยะ เอริก เทนฮากต้องการเสริมขุมกำลังในแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติม เพราะทีมมีโปรแกรมลงเล่นหลายรายการ นักเตะอ่อนล้าและบาดเจ็บ แม้ตลาดหน้าหนาวจะไม่ใช่การเสริมใหญ่ของทีม แต่ก็ยังตัดโอกาสทิ้งไปไม่ได้ มิไคโลนั้นเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผนเกมรุก ทั้งปีกซ้าย ปีกขวาและมิดฟิลด์ตัวปั้นเกม มีสัญญากับต้นสังกัดถึงปี 2026 ราคาประเมินอยู่ที่ 15 ล้านยูโร คริสเตียน เอริคเซ่นเดินทางไปพร้อมกับทีมชาติเดนมาร์กเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ถือเป็นทัวร์นาเมนต์รายการใหญ่ครั้งแรกหลังเกิดเหตุไม่คาดฝันในศึกยูโร 2020 กับเจ้าตัว หลายๆคนส่งกำลังใจไปให้เขาไม่ใช่แค่เฉพาะแฟนแมนยูไนเต็ด ยังรวมถึงแฟนบอลทั่วโลกที่อยากเห็นเอริคเซ่นลงเล่นในรายการใหญ่ เขาผ่านช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำในเกมกับฟินแลนด์ แต่ตอนนี้พี่คริสเตียนอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมทำผลงานได้ดี แม้จะเพิ่งย้ายมาตอนต้นฤดูกาล แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมทั้งในและนอกสนาม พร้อมทั้งเป็นที่รักของแฟนบอล ขอให้คริสเตียน เอริคเซ่นมีเส้นทางที่สวยงามในบอลโลก และอาชีพค้าแข้งต่อจากนี้ มาดูบทสัมภาษณ์เอริก เทนฮากหลังจากที่มีข่าวใหญ่เรื่องโรนัลโด เรารู้ว่าโรนัลโดกำลังเจอปัญหาบางอย่าง ผมไม่เคยร้องขอให้เขาเคารพผมหรือแม้แต่คนอื่นๆนะ ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าเขาโอเคกับผม เราเปิดโอกาสให้เขาย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ แต่เขายังหาที่ไปไม่ได้ ทีมเจรจากับเชลซีและเอซีมิลาน แต่ทั้งสองทีมก็ไม่สามารถเซ็นสัญญาเขาได้ สโมสรอื่นก็ปฏิเสธที่จะดึงเขาไปร่วมทีม แล้วอะไรคือสิ่งที่เราไม่เคารพเขา ที่ผ่านมายูไนเต็ดมีนักเตะดีๆมากมาย แต่ไม่มีใครออกมาทำแบบนี้ โรนัลโดควรใจเย็นกว่านี้หน่อย แล้วทำความเข้าใจว่าสิงโตทุกตัวต้องแก่ และมีเวลาที่ออกหาอาหารเองไม่ได้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาคิดว่าตัวเองใหญ่กว่าสโมสรหรอก ตลอดเวลาที่ผมทำงานอยู่ที่นี่ ยูไนเต็ดจะต้องมาก่อนนักเตะคนใดคนหนึ่งเสมอ เรื่องการย้ายออกนั้นสื่ออังกฤษรายงานว่ากรัมพอตเตอร์นายใหญ่ของสิงห์บลูเชลซีไม่สนใจเซ็นสัญญาโรนัลโดมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวครับยูไนเต็ดกำลังพิจารณายกเลิกสัญญากับเขา แม้ท็อดโบลี่เจ้าของทีมจากลอนดอนจะชื่นชอบในตัวโรนัลโด แต่นั่นก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกับกรณีของโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือของพวกเขา เคยไม่เห็นด้วยกับการเซ็นสัญญา CR7 โบลี่อาจจะมีการพูดคุยเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ในดีลกับจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นในขณะเดียวกันก็มีอีกกระแสว่าเมนเดสกำลังหาทางพาโรนัลโดไปที่บาเยิร์นมิวนิกที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ข่าวจากฝั่งเยอรมันยืนยันในสิ่งที่แตกต่างออกไป ว่าทีมเสือใต้ไม่ได้มีความคิดดึงโรนัลโดไปร่วมทีม เพราะพวกเขามีแผนงานที่ถูกวางไว้แล้ว เจมส์ ดักเกอร์ที่1เทเลกราฟเผยถึงเรื่องนี้ต่อว่าห้องแต่งตัวของยูไนเต็ดจะไม่ยอมให้อารมณ์ขุ่นเคืองใดๆ ที่โรนัลโดให้สัมภาษณ์ออกไปมากระทบต่อทีม จะไม่ให้นักเตะคนอื่นเสียสมาธิเพื่อนๆในทีม move on เรื่องนี้กันได้แล้ว ร็อบ ดอสัน Tier 2 ESPN รายงานเพิ่มเติมว่าเอริก เทนฮากได้แจ้งกับบอร์ดว่าคริสเตียโน โรนัลโด จะไม่มีสิทธิ์กลับมาลงเล่นให้กับทีมอีกต่อไปหากเขายังคุมทีมอยู่ เทนฮากไม่ต้องการให้ทีมเสียความสามัคคีกลมเกลียว และทุกอย่างต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน นอกจากนี้บอร์ดของยูไนเต็ดก็ไม่พอใจกับบทสัมภาษณ์ดังกล่าวครับ โดยตอนนี้คนในทีมจะรอชมเทปตัวเต็มของบทสัมภาษณ์ทั้งหมดที่จะออกอากาศในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดี ช่วงดึกตามเวลาประเทศไทย เมื่อเรื่องราวต่างๆชัดเจนมากขึ้นยูไนเต็ดอาจจะต้องดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งมีชื่อที่ผุดขึ้นมาหลายคน วิกเตอร์ โอซิมเฮนที่ผลงานกำลังยอดเยี่ยมกับนาโปลีเป็นดีลที่ต้องทุ่มเงินสูงมากๆครับ สื่อทางฝั่งอังกฤษและอิตาลีมองว่ายังพอมีความเป็นไปได้ ถ้ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอที่นาโปลีพร้อมคุย แต่คงจะแพงน่าดู และอาจจะไม่ใช่ในตลาดเดือนมกราคมเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่า คนที่ 2 อีวานโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดที่ข่าวเพิ่งมาในช่วง 2-3 วันนี้ครับ ตัวนักเตะอาจจะเคยชื่นชมหงแดงลิเวอร์พูลแต่ข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงยังมีอยู่ มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกพักบอลได้และมีความแข็งแกร่ง อีกทั้งจบสกอร์ได้เฉียบคม ถ้าข่าวนี้เป็นจริงและดึงมาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคม เจ้าตัวจะลงเล่นในฟุตบอลยุโรปได้ คนสุดท้ายเชื่อว่าแฟนๆ น่าจะชื่นชอบมากที่สุดคือโคดี้กักโปครับ ที่เป็นเป้าหมายดั้งเดิมตั้งแต่ตลาดรอบก่อน แม้จะเล่นได้ทั้งปีกและหน้าเป้า แต่นักวิเคราะห์ต่างประเทศเชื่อว่าดีลกักโปมีความเป็นไปได้มากที่สุด PSV มีความสัมพันธ์ที่ดีกับยูไนเต็ดและเข้าใจถึงสถานการณ์ที่ผู้เล่นอยากย้ายไปทีมที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งค่าตัวอาจจะสูงขึ้นกว่าตลาดรอบก่อนเล็กน้อย เพราะกักโปโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงกับต้นสังกัดครับ และจะเป็นกำลังหลักในศึกฟุตบอลโลกของทีมชาติเนเธอร์แลนด์หนนี้แน่นอน ทุกท่านอยากได้ใครมาเป็นกองหน้าคนใหม่เสียบแทนโรนัลโดถ้าย้ายออกไป ร่วมแสดงความเห็นกันได้เหมือนเดิม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ แคมดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษ อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น โทร 0899446836 ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ